เซเลอร์มูนเป็น collab ที่ได้รับคำถามมากที่สุดว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ เป็นเรื่องน่าแปลกที่การ collab เนี่ยอย่างน้อย ถ้ายังไม่เคย rerun มาก่อนมันจะมาในหนึ่งปีครั้ง แต่เซเลอร์มูนนี่ เข้าครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้านับตามเดือนแล้วเนี่ยมันเกินหนึ่งปีแน่นอน และมันกำลังจะครบสองปีที่ไม่เอากลับมาเลย ว้าว น่าประหลาด ก็ไม่รู้เหตุผลหรอกนะ แต่ถ้ามองอย่างมีอารยธรรมก็อาจจะแบบว่ายังหาเจียดเวลาลงไม่ได้ จริงเหรอ หรือไม่ก็ skin มันไม่ถึงเป้าก็คงไม่อยากจะรี เอฟเฟกต์ถังขี้ขนาดนี้มันคงขายไม่ดีนะ แล้วก็จะมีคำถามที่ว่า skin เซเลอร์มูนของ อาร์ วี จะมีการรีเอฟเฟกต์ให้เหมือนของ เอช โอ เค ไหม โอ้ โห นี่คุณคาดหวังอะไรอยู่เนี่ยฮะ การ collab ของ อาร์ วี และ เอช โอ เค เนี่ยมันต่างคนต่างซื้อนะ ถึงลิขสิทธิ์มันจะซื้อเรื่องเดียวกัน แต่ต่างคนต่างซื้อมันก็จะทำไม่เหมือนกัน ยกเว้นจูจูสึที่มันมีกำหนดการจะปล่อย collab ไล่เลี่ยกัน มันจึงต้องทำให้เหมือนกัน ไม่งั้นพี่จีนได้จิกหัวถล่มแน่ถ้าหากว่า อาร์ วี ทำสวยกว่า ถึงแม้ว่าจูจูสึจะไม่เข้าจีนก็เถอะ อ่าแต่กระซิบนิดนึงนะ คือโคนันกำลังจะเข้าเซิร์ฟ global ในเร็วๆนี้ ของ เอช โอ เค นะจ๊ะ อาร์ วี อย่าเคม เขาเอาเข้าเพราะว่าเขามั่นใจว่าเอฟเฟกต์สวยและขายได้แน่นอน ส่วน อาร์ วี ก็นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เซเลอร์มูนยังไม่ rerun ก็ได้นะ พอเอฟเฟกต์มันไม่สวย รอบแรกคนก็เลยซื้อน้อย จะเอากลับมา rerun ก็รู้สึกว่าเอ ยอดมันก็ไม่น่าจะกระเตื้อง แต่ก็นะ ก็ต้องรอดูต่อไป ถ้าพฤษภานี้ยังไม่มาก็จะครบสองปี ก็แสดงว่าจะโดนดองยาว มารอดูกันว่าระหว่างเซเลอร์มูน rerun กับจูจูสึรอบสองเนี่ยใครมันจะมาก่อน เอาละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า